เฮ้ย runner สบายแล้ว
More stamina range and can jump higher
ตึงมากเอาไปใช้ปะ
Ballistic
ไม่
ยิงไม่จำกัดเลยนะ
ไม่เอา
จริงๆของดี
ไม่
ขัดลำกล้องแล้วด้วยนะ
เอ้ยหนูแต่งตัวอยู่หนูก็เห็นนะว่าทำอะไรกัน
เออ
พี่
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรกูโดนรถชนอยู่
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว หนูเอาชิ้นใหญ่ไปแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผีนะพี่ไปจัดการผี
โอ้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 โหโอ้โหยังแหลก
รูปปั้นพังไปแล้ว 38,000
อืม หูฟังดังขนาดนี้
แหลกเลยด้วยแหละ
มันทำรูปปั้นพังไป38,000กับพี่ดองครับ
เฮ้ยมันสลบมันสลบ มันสลบมันสลบ แต่ว่าจะเอาไปตรงไหนได้อ่ะมันไม่มีที่ให้มันตายดิ อุ้มมันเหรอ
ก็ต้องอะไรแบบนั้น
เสียงแปลกๆป่ะ
เฮียคุ้มไหมเนี่ย38,000เนี่ย
ไอ้นี่มันยิงพังเลยเหรอ
เออมันยิงไอ้รูปปั้นพังเลย38,000
สารชั่วสารชั่ว เมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ โคตรถึก
มันถึกอ่ะ จะบอกนะเออเฮียอย่าเรื่องไปข้างล่างดิ
เออ คุ้มหรือเปล่า ได้ลูกแก้วอันหนึ่ง
ต้องให้คนที่มือนิ่งที่สุดหยิบลูกแก้วไปกูไม่ยุ่งกูไม่แตะกูไม่ทัด
ข้าพเจ้าไปเองถ้างั้น เราคือผู้เสียสละอุ้ย 6,100 ว่ะ อย่างแพง
38,000 นะโอ้
<laughs>
เขายังไม่นอนเหรอ
ยังถ้านอนก็ไม่เห็นหรอก
พี่ชื่อพักเหรอพี่โอพี่
แล้วก็กูไม่มีคนตอบก็ตอบให้
อร่อยไหมอร่อยมากพี่สาวเลี้ยง ในวันเกิด
เนาะ อะไรกัน
เอ้ยไม่อยาก อีเหี้ย
เอ้ยไม่โดนเลยวะ
ไอ้สัส อ่ะโอ้เหนื่อย
ไม่โดนวะ
ตัวจริง
ไม่โดน มันจุ่มไหมพี่ หรือว่าซัดมันเลย โอ้ย
เอ้ย
เออเฮ้ยสุดยอดเลยพี่
มันฟาดแบบโอ้โหเอพีกระเด็นปิ้วสุดยอด
มันชอบทำลายข้าวของ
มันไม่หยิบดาบยักษ์มาก็ดีแล้ว มันมีไอ้ที่แบบคลิปบางที่เขาลงแบบที่เป็นแค่ระเบิดนิวเคลียร์น่าจะเป็นมอดแมน
โอ้ เฮ้ยโอ้ตกใจคิดว่ามิมิกเห็นชื่อ กำลังจะซัดเลยเมื่อกี้กำลังจะเรียกพี่วินเลยบอกพี่มิก อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะมันพังเองนะ
อะไรไม่รู้เรื่องอะไรคันตายอยู่มันยิบยับยิบยับ
แสดงว่ากำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
อืม
กำลังจะ
อืมก็แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ก็กำลังจะไว้ก่อน
<laughs> ไม่มี
น่าจะเอาหมดแล้วตอนเนี้ย
มันใกล้ checkpoint เฮ้ยรอบนี้ checkpoint 3 อันเลยว่ะ
ก็มันด่านเริ่มเยอะแล้ว
ถ้างั้นเราไปขายของเลยดีกว่ามั้ง อยู่กับ checkpoint ก็ 25,000ไปแล้วอ่ะ
พูดอีก
อู้ ว้าว
กูได้ยินเสียงคนอีกอะ
<laughs> ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันน่ะเอาไป checkpoint เลยไปล่ะรถใส่รถเข็นมันน่าจะยากนะเนี่ย
มีแต่ คนมีสาว พี่อย่าเพิ่งเอารถเข็นหนีไปไหนหนูอุตส่าห์เอาไว้ใกล้ๆเอารถเข็นมาเอากล่องไป
<laughs> แล้วกล่องไปไหนดี
ยกกล่องออกไป
เออ อืม
ใครมันอะไรวะเมื่อกี้
เอาไป
แล้วหนู
มันมี
checkpoint ได้ไหม
อุตส่าห์เอารถเข็นไปไว้ใกล้ๆพี่ก็ขยับรถเข็นหายไป
กล่องอยู่ข้างบน
วางไว้นี่ก่อนแล้วกันถ้างั้น
มันมีอีกกล่องนึงอยู่ข้างบน
วางไว้ก่อน
ระวังหัว
เดี๋ยวค่อยลงมาดีไหม หรือใส่รถเข็นไปดี
เพื่อนชวนเท่ากับไม่เล่นสาวชวนเท่ากับเต้น ถูกต้องใครมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเลยอยู่แล้วหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องปกติ
เออถ้าสาวชวนเราก็ต้องเล่นปะวะช่วยยกหน่อยได้ไหมคะมีใครสักคนยืนบนบันได
เฮ้ย เห็นเงิน
จะยกไปที่ไหน
ได้ไหม ยกลงมาข้างล่างก่อนไงพี่ตอนเคลื่อนย้ายจะได้ย้ายง่าย
อ่า
อุ้ยขอโทษครับ เดี๋ยวเอาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ง
โอ้โหนึกว่าเสียงตัวเลเซอร์
ว
<laughs> นึกว่าเสียงตัวเลเซอร์จริง
เฮ้ยทำไมพี่โดดได้หลายชั้นจังอะมีคนอัปเกรดมาแล้วเหรอ
โอ้ย
ชีด
ตกเลือดลดตายเลย ให้มีเถอะคนคุยน่ะไม่มันมีเด็กแว้น
อุ้ยโอ้ย
ไม่มีเสียงตัวเลเซอร์พี่มันมีแจกันน่ะ
พี่เหยียบแตกไปแล้วเมื่อกี้
อ้าว
7,100พี่มันอันใหญ่ลูก
ไม่
โอ้
คือแบบมันเท่ากับระเบียงเลยพี่ก็นึกเป็นที่เหยียบพี่ก็เลยเหยียบไปเต็มข้อเลย
ทำไมพี่โอทำแบบน่ะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เอาไป เราเอาไป checkpoint แรกก่อนไหมพี่
ปะ
เฮ้ยหรือว่าเอาอันนี้ไป checkpoint สองไอ้นี้ไป checkpoint สองก็ได้หรือหนูไปกด checkpoint แรกพี่เปิด checkpoint สองกันเลย
อ่าได้เลย ไหน checkpoint 2อยู่ไหนเนี่ย
พี่ยังไม่เจอกันเหรอ
น่าจะห้องนี้แหละ น่าจะห้องนี้แหละใช่ไหมล่ะ
อะไรมันทุกคนมีคิ้วหมดเลย
อ๋อใช่ครับ ห้องนี้คือ checkpoint 2
ทำไมในไลฟ์พี่ทุกคนมีคิ้วหมดเลย
ใช่หรอ มัน bug หรือเปล่า
ใช่ อืม
ทุกคนมีคิ้วหมดจริงๆเหรอ
จริง
อืมพี่ไม่ได้สังเกตเลย น่าจะ mod bug ละมั้ง รอใจเย็นๆ checkpoint แรกยังไม่กดเลย กินขนมรอก่อนไปเดี๋ยวพี่กินข้าวโพดรอ
พี่อยากรู้ไหมว่าไมค์หนูมาดูดเสียงแค่ไหน
ไม่ต้องไม่ถึงไม่อยากรู้ก็รู้อ่ะ เวลากินขนมอ่ะ เอามือยื่นไปด้านหลังก่อนแล้วค่อย ไปจกข้างหลัง แล้วจกหน้าคอม
เป็นขนมที่ หนูเปิดมาแล้วประมาณ น่าจะสัปดาห์หนึ่งแล้วหนูก็ลืมไว้
แล้วพอมันขึ้นลาค่อยเอามากิน
ไม่มันเหนียว หนูแบบว่าเปิดไว้แล้วก็เอายางมัดไว้แล้วก็เก็บซ่อนซุกไว้กับกะว่า จะเอาไว้กินตอนกลางคืนสรุปว่าลืม
อืม
แล้วก็ไปเจออีกทีตอนที่กำลัง คุยห้องอยู่
ก็เลยได้อร่อยเลยได้แซ่บเลย
แล้วก็เจอแล้วก็ปล่อยไว้อีก2 วันแล้วค่อยมากินวันนี้แหละ
ยิ่งหมักยิ่งกลมกล่อม
ยุ่ยไป
คนไปกด checkpoint แรกมัน มีชีวิตอยู่ไหมวะเนี่ยมันนานจังอะ เอากดละ
คนละ
เอ้ยยังพี่กดนี่หว่าโอ้แย่จัง
อืม
งำงำงำ ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งนะไป
พี่ยกกล่องพี่ยกกล่องอีกกล่องหนึ่งมันมีสองกล่องไม่ใช่เหรอพี่ยกอีกกล่อง
อืม
ไว้นี้ก็ได้
ใช่
ขอบคุณครั
อ้าวอีกกล่องหนึ่งอะพี่วิน
ก็บอกอีกกล่องนึงก็เลยมาเอาอีกกล่องนึง
อุ้ย
ถ้าอยากบวกกับบอลมีมอนอยู่นะ
ผมมีปืนยาสลบพี่มอนอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวอ้วกแต่มันติดอยู่ในชั้นหนังสือมันออกมาไม่ได้
ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่คนหรือว่ามอนวะเนี่ย พี่ไม่แต่งตัวหน่อยเหรอตัวมันล้นจะคิดว่าเป็นมอน
เนี่ยแหละสิ่งที่ฉันต้องการ จากแบบอยู่ดีๆมอนแม่งหยิบปืนพกขึ้นมายิงโป้งเลย
มอนเกครับของจริงเขาแก๊สลิงครับ
ผมก็อยากมีนะ
โอ้จุดนี้ไกลเกินอะกดให้มันจบ
จริงมันมีลูกบาศก์2อันไม่ใช่หรอมันหายไปไหนอันนึงอ่ะ
เอาไป
เราขายไปแล้ว
แรกแล้ว
ไปหนึ่งแล้ว
เอาเขารถเข็นไปแล้วใครจะถือถุงเงินนะพี่
นั่นสิ
เป็นความคิดที่ดีมากเดี๋ยวพี่วินกับผมถือไปแล้วกัน อ่ะ 27,000นะพี่ 27,475 บาท มาดูกันว่า
ถึงกัปตันครับ ยังไม่กด checkpoint นะไม่รู้อยู่ไหน แต่ละมูลช่วยถือบ้างก็ได้ ได้ไง
รถเข็นไหม
ได้รถใส่รถใส่รถจับโจ นี่ไม่เจอสักบาท
นี่ก็เปลี่ยนสีเก่งจังเลยเนี่ย แล้วมาชอบมายืนอยู่กลาง <laughs> ไปเถอะ
มีตรงนี้อันนึงข้างบน บน
ทำอะไรอะพี่
ตรงนี้มีบนเชฟบนเชฟอยู่นี่
หนูหยิบหนูหยิบหนูหยิบ อุ้ยพี่บนนั้นก็มี ใช่ใช่ใช่
มันมา มันมา มันมา
ไม่อย่าพาเพื่อนมาด้วยสิอย่าพาเพื่อนมา
อ้าวตัวนี้ไม่ไหวมั้งเฮ้ยตัวนี้ไม่ไหวมั้ง
เอารถเข็นหนีเอารถเข็นหนีเอารถเข็นหนี
โอ้ยพี่หนูโดนยาสลบพี่ด้วยอ่ะ
เอา
เนี่ยพี่การ
ต้องหาที่
แขกรับเชิญเลยนะ การมองอัด
มันมีเสียงปีบิ๊บปีบิ๊บด้วย
ใบบอกเขียวใบบอกเขียว
ได้เหรอบอเขียว
ได้อยู่บอเขียวก็มีดาเมจ
บอเขียวบอเขียว อุ้ย เอา
เนาะ
ไปไหน
เอา
ลูกแก้วมันไปไหนอะ
<laughs> ไปไหนอะ
ลูกแก้วมันอยู่ในอันนั้นเหรอ
แก้วหาย
พี่ลูกแก้วมันอยู่ตรงระเบียงพี่ยกขึ้นไปได้เปล่า
ระเบียงไหน
หนูโดดไม่ถึงอ่ะระเบียงนั้นนะพี่จะไม่โดดขึ้นไปเหยียบมัน
ไว้ใจพี่
หนูไว้ใจตัวเองมากกว่าพี่หยิบหนูขึ้นไปได้ปะ
นี่เอาไปเอาไปพี่ได้แล้วไป
โอเคไหน
นี่ไง
หยิบแล้วหนูหยิบแล้วหนูหยิบแล้วหนูหยิบแล้วใครหยิบกับหนู
หนูหยิบแล้ว
ใครหยิบกับหนูปล่อยใครหยิบกับหนูปล่อยเดี๋ยวนี้
พี่ ปล่อยแล้วพี่ปล่อยแล้ว
หนูไม่รู้หนูหยิบแล้วใครหยิบกับหนูปล่อยเดี๋ยวนี้
เอา checkpoint ทางนู้น ของหมดแล้ว
เอารถเข็นเอารถเข็นพี่
พี่วินตัวจริงปะเนี่ยเอ้ยตัวจริง ตัวจริงแหละ
พี่หนูทำหายไป4,000อ่ะ <laughs> ลูกแก้วเมื่อกี้
โอ้โหจาก7,100โอ้ my god
เหลือ2,200
คือมีคนมาสารภาพบาปเองเลยไม่ต้องทักท้วง ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้แล้วเมื่อกี้
จริงเหรองั้นวันหลังไม่พูดแล้ว
เออ ต้องรอมีคนทักท้วงก่อน
แล้วหนูเป็นคนดีอันนี้ก็
เนาะพี่เนาะ
อย่าไปชี้โพงให้กันรอ
ไม่ใช่ เพราะหนูเป็นคนดีไงพี่ พี่เป็นคนไม่ดีเหรอพี่ทำแปลกแล้วไม่บอกอะ
เอาปืนยาสลบมาดิกูไม่ไหวแล้วเอาปืนยาสลบมาดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูโดนด่า
คือพี่ไม่ชอบ
แบบเนียนๆไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
<laughs> คือพี่ไม่ชอบหนูเหรอพี่ ทนไว้นะพี่ไม่เป็นไรนะ
เอ้ยเสียดายเลือดเต็มหลอกให้หิวเลือด <laughs> กลับกันเถอะ
พี่ก็ทำของแตกแล้วเงียบ
โอ้ย
เอา ทำไมเป็นคนแบบนั้นน่าไม่ดีเลยนะทำของแตกแล้วเงียบหนูต้องปลอบ
เฮ้ยปืนยาสลบอยู่ข้างบนถ้าเราเจอมอนเราจะไปไม่ได้นะปาย ตายเถอะ ถ้าเราเจอมอนเราจะตายทั้งคู่นะ นี่เนี่ยอย่าดื้อได้ไหมเดี๋ยวพี่เอาไปจุ่มน้ำเลยไปเร็วเอานี่มีชิ้นหนึ่งโอ้600ดีละ ไปพี่เสียสละไปนำไปเลย เดี๋ยวพี่ตาม
โอ้โห
พี่เป็นพี่ที่ดีขนาดไหนคิดดูเด็ เออ
เอ๊ะ โอ้
ว่าไงน้อง
โอ้ย ยิงผิดพี่ ปืนมันไม่ตรงพี่
มันมามันมา
ใครมา
ดับเบิลแองเกอร์มั้ง
มิมิกเหรอ
ใช่
มิมิกเหรอมิมิกตัวสีเหลืองพี่ เฮ้ย
น้องเขากลายแยก ไปเถอะไปเถอะน้องเขาแยกเขี้ยวแล้วอย่างน้อยมันก็เดินช้า
ไปแล้ว โดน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  ตอนแรกคิดว่าพีพีมันเนียนวิ่งเว้ย มันคือ Mimic ตัวจริงต่างหากล่ะ
นี่มีของจริง
อ๋อเนี่ยเหรอ ไปแล้ว
<laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย